มื้อนี้ไปขายมา ขายยางมา ลอยเงินได้ เมื่อกันนะ ได้หลายปานใด เบิกไว้ซ้ำนี่ละ หลายเติบอยู่ดอกเว้ย พอได้ซื้อของขวัญปีใหม่ให้ผู้สาวอยู่ดอก ผู้สาวขอของขวัญเนาะ คันบ่ลอยไว้ก็เฮ็ดจั่งใดสิได้เงินซื้อ ก็ต้องลอยไว้ละแหม เห็นว่าก็ได้ ยายบ่รู้จักดอก ลอยเทื่อละหน่อย คันลอยหลายปัด โอ้ย คิดนำซะเด้เพิ่นน่ะนะ เบิ่งแต่บิลยางได้เดียวนี่ เบิ่งแล้วบัดเศษหน่อยๆ ก็บ่ให้เฮา จักว่าจั่งใดดอก งึดหลายอันยายนี่ก็ได้ แทนที่สิให้เฮาไปใช้ค่าเมื่อยเฮา เฮาเฮ็ดก็บ่อยากให้เด้เดี๋ยวนี้ งึดหลาย มันก็นะ กูสิเอาไปเสื่องไปไสนอ เงินนี่นอ โอ้ย เสื่องไว้ไส ยายจั่งสิบ่ฮู้จักวะ แม่นแล้วเว้ย นี่ พอดีล่ะ หมด 10 ปีสี่ชาติลาวก็บ่อันนั้นดอก จักเทื่อดอก อันรถนี่ ลาวบ่ขี่จักเทื่อรถคันนี่ พอดี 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 เสื่องไว้ในนี่แหละ มันสิเป็นหยัง นี่ มันสิยากอีหยัง โอ้ย คันเปิดพ้อก็เงินหลายเติบแล้วเว้ยเนาะ บ่ 10 ปีสี่ชาติก็บ่อันเปิดจักเทื่อ สิมาเปิดเบิ่งรถก็ห่วย มันก็เป็นเคราะห์พญาแสงเท่านั้นแหล้ว โอ้ย ได้เสื่องไว้แล้ว สำบาย สบายอกสบายใจแล้วล่ะ โอ้ย พอดีล่ะ ได้เงินไปส่ง ซื้อของขวัญให้ผู้สาวร้านอาหารนี่นะ เขาแฮงอยากได้ เขาแฮงว่า อ้ายเอ้ย ซื้อของขวัญมาฝากแหน่เด้อ ปีใหม่ว่าซั่น เก็บเงินไว้ ขายปาล์มอีกก็สิพออยู่นะเว้ย ปาล์มก็พอดีละ อีกจักมื้อสองมื้อนี่ก็ไปขายอีก มันก็สิได้พออยู่เด้ เอ้า เอ้า เจ้าไปหยังเฒ่า
เจ้าเฮ็ดอีหยังอยู่
เอ้า ก็นั่งอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะ เฮ็ดเวียกมาเมื่อยๆ แล้วก็ไปขายอันยางหากะมาเนาะ ขายยางหากะมา แล้วบาดนี้เงินเขายังบ่ทันได้ให้อยู่ เขาว่าเงินมันบ่พอก็เลยเอาไว้อยู่พุ้นว่าซั่น
ข้อยว่าสิมายืมรถเจ้าไปตลาด
สิมายืมรถข่อยไปตลาด เอากับรถเจ้าเด้สัน
เออ รถข่อยมันเบิดน้ำมัน
ห่วยเอาไปก็เอาไปตัวหันรถเนาะ ก็จอดไว้อยู่หันแต่ว่าก็เติมน้ำมันแหน่รถก็ได้รถข่อยกันนั้น หมดคือกันนั่นล่ะ
รถบ่มีน้ำมันบ่เลย
โอ้โอ้โอ้บ่ต้องเติมดอกมันมีอยู่อยู่หันมีกับพอได้ไปอยู่ดอกซ้ำตลาดนี่มันใกล้ๆนึง บ่เติมก็ได้ดอก
สั่นข่อยยืมเลยเด้อ
เออสิให้ยืมอยู่ดอก ถ้าไปตลาดนึง
เออข่อยสิยืมรถเจ้าไปตลาดเด้อ
เออไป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  สิไปเปิดเบิ่งรถซะเนาะ
ไม่ใช่ว่ารถเอาแสง ยันติดบ่ว่ามีน้ำมันบ่ เอา คือยันบ่ติด งั้นบ่มีน้ำมันบ่
โอ้ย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 เดี๋ยวเท่า จะเฝ้าเปิดไหมล่ะเปิดน้ำมันจังไรเดี๋ยวนี้
อ้าวเบิ่งน้ำมันนี่น่ะมันมีบ่น้ำมันเจ้านั่น
โอ้ยมีอยู่ มันมีอยู่
เอา
เอา
เอาเฒ่าแสง เจ้าละเสื่องเงินเสื่องคำข่อยบ่
โอ้ยก็บ่ได้เสื่องล่ะเงินเขาฝากมาเนาะเอาไว้นี่แหม
บ่แม่นดอก
โอ้ยบักเล็กมันฝากเงินมาไว้ข่อยเลยเอามาไว้นี่
ฝากเป็นหยังเจ้าคือบ่บอกข่อย
โอ้ย มันก็บ่ทันได้บอกเนาะก็สิว่าสิบอกอยู่เจ้าก็มาพ้อก่อนนี่ล่ะก็พอดีล่ะเอาไว้นี่ล่ะบักเล็กมันสิมาเอาอยู่ โอ้ยเนาะเจ้าสิเอาไปหยังเงินนี่
ปาดโทปาดโทเจ้าก็เป็นคนจังซี่บ่เฒ่าแสง
เอ้า เจ้าเหรอมา อันเพ่งเลี้ยงเจ้าข่อยว่าข่อยลักเงินนี่เดียวนี่
บักหลายนึงพุ่นน่ะหลายบาทนึงพุ่นน่ะ
เฮ้ยเงินบักเล็กมันเอาให้มาข่อยมาเอาไว้นี่ข่อยก็เลยบ่มีหม่องไว้ข่อยก็เลยไว้บ่รถแหม่ หาเว้าหลายเจ้าก็ได้
เจ้าเสื่องเงินเสื่องคำไปหยังเจ้าสิไปร้านอาหารเจ้าบ่ ปาดที่โท
โอ้ยเว้าให้ฟังเท่าใดก็โลดบ่ฟังกันเนาะ เงินหลายได้เดียวนี่
ปะโทปะโท เสื่องเงิน
ที่เอาไปจังไดเงินเขาก็ยังวะ
เขาจังได้เจ้าคือบ่บอกข่อยแต่ที่แรกว่าเงินเขา
เอาก็บ่ทันได้บอกหั่นนี่เจ้าก็ได้เอาไปแล้วถ้าเขามาถามข่อยข่อยสิเอาเงินใส่ละให้เขา
ห่วยมันก็เป็นความผิดของเจ้าตัว
เออ
ก็เงินบักเล็กก็เงินเจ้าเงินข่อยนี่ละ
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวนี้เจ้าเสียไปซื้อของสนอก
เออข้อยก็สิไปตลาด
แต่ว่าเจ้าเอามาให้ไว้ให้มันเด้อเอามาคืนมาให้ข่อยเด้อ
โอ้ยสิให้ข่อยแทนบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยบ่แทนจังไดเนาะมันเอาให้ข่อยข่อยก็เอามาไว้นี่
เออ
หาเว้าหลาย
ข่อยสิถามมันดอกบักเล็กน่ะ
โอ้ยไปถามมันเฮ็ดหยังเอามาให้ข่อยซะแล้วก็แล้วจักสิไปถามมันเฮ็ดหยังเนาะ
ไม่ถามเพราะความยุติธรรมแล้ว
โอ้ย เจ้าก็ว่าไปยุติธรรมจังใดเดียวนี่ อยู่นี่มันก็ยุติธรรมบ่แห้งแล้วเอาไว้ข่อยก็เอาไว้นี่เนาะ เฮ้ยเจ้าก็ได้ แล้วมาหาว่าข่อยลักเงินลักคำมันบ่แม่น เจ้าจะเว้าจังซั่นอีกจักเทื่อเด้อข่อยก็อยากอายบ้านอยากอายเมืองเพิ่นหรือว่าข่อยลักเงินลูกเงินเมียมันบ่แม่นดอกข่อยสิไปหาลักจังไดอยากได้ข่อยก็ขอ
เออแม่นอยู่หั่นล่ะเจ้าหากบ่บอกลูกบอกเมียนี่ล่ะข่อยได้เงินมาเด้อขายอย่างเท่านั้นเท่านี้เจ้าก็บ่ว่า
โอ้ยเงินขายยางเขาบ่ทันให้ เออมันเงินบ่พอเขาเอาไว้หัน โอ้ยเนาะ เจ้าก็ได้
เออเออกะยากะยาพอดีล่ะข่อยได้เงินซื้อกับข้าว
เฮ้ยยายนี่มันเป็นตะงึดเถอะวะ จักซี่ล่ะก็เห็นเงินเห็นคำแล้วใส่ถุงปะแป๊บไปโลด ผู้สาวก็แฮงบอกให้กูซื้อของขวัญไปจักกูสิเฮ็ดจังไดแล้วบ้านนี่ กะยา มีความคิดอีกแล้วกูสิไปขายปาล์มบาท มื้ออื่นมื้อนี่ก็จะขายกูเก็บไว้หลายๆกว่านี้มึงโลด โหดแล้วยายนี่ แม่มึง ขายปาล์มแล้วก็ได้ แม่ มึง ว้ายปาล์มนี่บ่ทันได้ขายอยู่ตัวนี่ว้ายเอาไปบ่หมดแม่มึงนี่ได้เงินหลายบาทอยู่เด้นี่เอาไว้นี่ละ เอาไว้ถ้าไป หลอยไปได้เงินมาเพิ่มกันไว้นี่นะ แม่มึงคันเอาไปเบิดนี่เขาสิจับได้ แต่นี่กะเชื่องไว้นี่กะพอแห้งแล้วนี่ เอา ไปขายปาล์มมากะเชื่องไว้ บาดนี้คือสิบ่เห็นดอก หาเชื่องไว้มันดีๆพอได้ซื้อ จังใดก็บ่แล้วเด้อคันบ่ได้ไปซื้อไปให้เขานี่ ยามไปหาเขานี่ ห้วยเขาก็บ่นั่งตักน่ะเนาะหาเว้า คันบ่มีเงินนี่เขาก็บ่อยากมานั่งนำเฮาดิ สาวร้านอาหารก็ได้ คันมีเงินนี่ คัก แต่ว่ามื้อวานนี่เสื่องไว้ในรถมันก็เห็น มื้อนี้กูสิเสื่องไว้ไสน้อ จังได๋ก็อย่า กูสิเสื่องไว้จนบ่ให้มันเห็นพุ่นล่ะ เบิ่งกันน่ะ ไปหาหม่องเสื่องเงินก่อน เบิ่งกันน่ะ ไปหาหม่องเสื่องเงินก่อนน่ะ เสื่องไว้ไสวะ เสื่องไว้สูงหลายก็หนูก็สิบ่กินบ่เหรอ หาเสื่องไว้สูงหลายเสื่องไว้ต่ำๆแน่ เสื่องไว้ไสวะ เรื่องไว้บางใด เออคิดพ่อแล้วบาทนี้ <laughs> นี่ นี่ บ่ว่าแล้วมันสิบ่บายเกือบบุญจักเทื่อว่าแล้วก็ได้ นี่ มันมาสิยากเงินก็มีแล้ว เสื่องไม่เกือบบูดนี่ล่ะมันบ่บายดอกกันซ้ำเกือบบูดนี่ ดำจังสีมันมาสิมาว่าใบ โอ้ยเสื่องไว้นี่ล่ะตัวนี้ล่ะ นี่ โอ้ย เอาไว้นี้มองเก่ามันนี่ล่ะ โอ้ยซ้ำนี่ยังมากวดพ่ออยู่กับเงือดหลายเติบแล้วเว้ยเนาะเมีย มันก็สิหา เห็นคักปานนั่นบ่เนาะก็จะกับซ่อมเบิ่งเท่านั้นแหละกันมาเห็นอยู่น้ำเกือบวูดนี่ก็ได้ ซ่อมอีหลีซะบ่ล่ะ เออบ่มีดอกเว้ย บ่มีผู้ใดมาดอก บาดนี้สำบายใจแล้ว กูสิเสื่องไว้นี่ตลอด จนฮอดมือพุ่นละ
โอ้ยเฒ่าแสงอยู่บ่น้อมื้อนี้เนาะ มาไฮ่มาเถียงนี่มันอยู่บ่น้อ อยู่เถียงไฮ่เถียงนาบ่น้อ เฒ่าแสง เฒ่าแสง โอ้ยบ่อยู่ตอนนี้ เอาไปใส่วะ เอ้า เกิบแล้วคืออยู่อยู่ เกิบผัดอยู่คนผัดบ่อยู่เนาะ โอ้ย พ่อใหญ่อันนี้ถอดเกิบไว้ฮอดบ่ล้างบ่ทำความสะอาดเลยเนาะนี่เนาะ โอ้ยทำความสะอาดให้เราก็นะ เอ้า โอ้ บ่แม่นตัวนี่ เฒ่าแสงหนาวอีกแล้วเฒ่าแสงนี่ วานนี่ก็เสื่องเงินไว้ในรถมื้อนี่เสื่องเงินไว้ในเกิบ ปาดปาดปาด มาพิลึกแถบาดนี่ คือคักแต่ว่าพ่อใหญ่แสงนี่เหรอ เต็กไปหนาเนาะพ่อใหญ่นี่เนาะ พ่อใหญ่แสงนี่ ไปเสื่องเงินไว้สู่หม่องสู่แก่เนาะนี่เนาะ บ่ได้บ่ได้ต้องไปเคลียร์แล้ว มื้อนี้ละ
มื้อนี้ ห่วย หาเงินมาเพิ่มก็บ่ได้มื้อนี้ไปเบิ่งเงินก่อนนะมันเป็นจังได ว่าสิได้เพิ่มเงินมันก็บ่ได้เพิ่มอยู่นี่ อย่าว่าเด้อ อันเงินบ่พอนี่ เฮ็ดจังได เอ้า มันอยู่นี่มื้อวานนี่มันอยู่นี่เอ้าเฮ้อ เบิ่งกันน่ะ เอ้า บ่มีอีหลีตัวนี่ เอา เบิ่งกันนะ โอ้บ่มีอีหลี ห่วยแม่นผู้ใดมาเอาเงินเดี๋ยวนี้ ยายมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้ คือบ่เห็นยายมันเราไปไสวะ ว่าคันเป็นแบบนี้มันบ่ได้ดีตาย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  เออ มันก็แฮงบ่มีจักบาท โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ โอ้ แฮงว่าสิซื้อของขวัญให้เขาอยู่ ได้อีกมาจักเทื่อนี่ก็พอแล้วมาเพิ่มกันอันนี้มาเอาอีกแล้วเมื่อวานนี่นะก็เสื่องไว้อยู่รถก็ไปเอาเมื่อนี้มาเสื่องไว้ อยู่เกิบก็ยังมาเห็นอยู่อ้าว มันแม่นย้ายอยู่บ่ล่ะคือบ่เห็น เบิ่งกันน่ะ เอา โอ้ เห็นรถอยู่ล่ะ เอามาอีหลีนี่เราไปทางไหนวะ เออ ตาย เว้าดังบ่ได้ดิคันเว้าดังนี่ คือเอาก็ได้ โอ้ยคันเราเห็นนี่ เห็นเฮาคิดเฮาเว้าไปนี่ห้วย หาเราจอบอยู่นำหมู่นี่บ่เห็นบ่แต่เก่าเราจอบ เบิ่งกันน่ะ ไปอยู่ไสวะ
ก็นะพ่อใหญ่แสงนี่หาพ่อใหญ่แสงเบิ่งกันน่ะ ไปจังได คือจังกระดอกกระเดียแท้ เมื่อวานนี่ก็เสื่องเงินในเบาะรถ มื้อนี้ก็ยังไปเสื่องเงินอยู่ในเกิบบูทอยู่ สิไปเคลียร์คนกันนะมันเป็นจังไดกันแท้เดี๋ยวนี้ มันโพดมันโพดแล้วพ่อใหญ่อันนี้ จักสิให้เฮ็ดจังไดกับเรา มีแต่ เฮ็ด หาแต่เรื่องแต่เล่าใส่
จังสี่แล้ว ผู้เอาไว้ไส มันก็มาเห็นอันเอาเงินไว้มันเป็นจังได คนนี่ มันนั่งซ้อมมึงอยู่บ่บ่นะก็มื้อใดก็คือเห็นบ่ทันออกมาแต่ว่ามื้อนี้ มาตรวจเบิ่งก็คือบ่เห็นคือหาก็เอาไว้มื้อเช้านี้ ตอนบ่ายมาแล้วมาตรวจเบิ่งแล้วบ่เห็นเงิน มันผู้ใดมาเอา โอ้ยเงิดหลาย จังซี่แล้วเฮ็ดจังไดมันก็สิพอเป็นแนวนี่ เอาอีหยังไปขายเสื่องไว้ก็บ่ได้ โอ้ยเนาะ มันเป็นบาปเป็นกรรมอยู่บ่เฮือเสื่องลูกเสื่องเมียนี่ก็ได้ โอ้ยหาเว้าหลาย
พ่อใหญ่แสง
โพด เออ เอา เจ้ามาจังไดเฒ่าเอา
เจ้าไม่หยัง
บ่ได้จมอีหยังแหล้วเอาเจ้าก็ค้อนมาหยังเฒ่า
ข่อยก็สิมาหาเจ้านี่แล้ว
อือ
เจ้าโพดเจ้าโพดแล้วซุมื้อนี่ เจ้าเสื่องเงินเสื่องคำ
อุ้ย อืม
เมื่อวานก็เสื่อง
อืม
อยู่ในเบาะรถ
เอา
มื้อนี่ข่อยแฮงเห็นคักอยู่ในเกิบ
เฮ้ย อุ้ยมันบ่แม่นเด้เฒ่าเกิบอีหยังจังสิไปมีเงินอยู่หั่นเนาะหาเว้าหลายเจ้าก็ได้
ของผู้ใดสั่น
โอ้ยก็บ่รู้แล้วเนาะ เฮ้ยบ่แม่นบักเล็กบ่มันมาเสื่องไว้หาเว้าหลายข่อยมาสิไปเสื่องเงินปานนั้น
อย่านะยายแสงอย่านะ
อันนั้นก็มันบอกให้ข่อยเอามาไว้ เฮ้ยเจ้าก็อย่าว่าหลายว่าแต่ข่อยเสื่องเงินเสื่องคำ จักข่อยสิเสื่องไปหยังเสื่องลูกเสื่องเมียเนาะหาเว้าหลาย
รวมหัวกันบอกกับลูกกับเต้า
บ่ละสิไปร่วมจังไดเดี๋ยวนี้ เมื่อวานนี่มันก็เอาให้ข่อยไปไว้ บัดนี้มันบ่เห็นอยู่หั่นแล้วมันมาถามข่อยว่ามัน ไหวแม่มึงเอาไปแล้วมันก็มันสิไปเสื่องไว้เกิบตัวเนาะข่อยมันสิไปเสื่องอุ๊ย
โพดโพดโพดแล้วให้เจ้านี่โพดแล้วพ่อลูกนี่โพดแล้ว
เฮ้ยเนาะ โคตรจังไดเดี๋ยวนี้เจ้าเอามาหยังค้อนนี่โอ้ยอย่าเอามาเถอะ มันบ่แม่นแนวสิถือค้อนถือไม้
เอามาไล่หมูไล่หมาไปซะละ
เออ โอ้ยเนาะ
เผลอๆหางเทื่อมันอยากลอยใส่คนมื้อนั่นล่ะ
จักซี่เหรอเจ้า ยามเครียดยามหยังมันก็อุ้ยเนาะ ใจสูนมากก็เอานั่นอันนี้มา อุ้ย
เจ้านี่มันเกินคนเลยนะพ่อใหญ่แสงเจ้านี่ เสื่องลูกเสื่องเมีย
จักข่อยสิไปเสื่องมาแต่ไส โอ้ยเจ้าก็คิดเบิ่งแหน่ ผัวเจ้าคักๆเด้นี่ ยามข่อยอยากได้ข่อยก็ขอเอาตัวเจ้าสิว่าข่อยเสื่องจังไดมันบ่แม่นข่อยเสื่องนี่
เจ้าว่าเงินนี่เจ้าว่าเงินบักเล็กแม่นบ่
เออก็เงินมันหั่นล่ะเบิ่งทรงหั่นเพราะว่า ไผสิไปเสื่องเงินไว้ในเกือบในหยังโอ้ยหาเว้าหลายโอ้ยข่อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
เออบ่ยากดอก ข่อยโทรบอกบักเล็กมาแล้ว
เจ้าไปโทรบอกมันเฮ็ดหยัง
ให้มันมายืนยันว่าเงินมันนั่นเป็นเงินมันบ่
ก็เงินมันหั่นล่ะเนาะ โอ้ยบ่บอกมันมาก็ได้นะเจ้าสิไปบอกเฮ็ดหยัง
เจ้าสารภาพก่อนมันจะมานะบักเล็กนั่น
สารภาพอีหยังเด้
เอาดีๆเงินมันหรือเงินเจ้า
โอ้ย เนาะ มันกะ โอ้เนาะโพดแล้วเจ้าก็ได้ จักข่อยสิว่าจังไดเนาะ งึดหลาย เอาบักเล็กมันมาอีหลีตัวล่ะเจ้าบอกมันมามันก็มาล่ะเห็นบ่ข่อยว่าแล้ว
วะ แม่ โอ้ ปาดโถ่เฮ้ย แม่ เหียงคือได้ถือค้อนนั่นแม่
กูว่าอยู่จักเอามาหยังดอกอันค้อนนี่
ว้าย ก็ถือมากัน ไล่หมูไล่หมามานำทางนี่แล้ว
ไล่หมูมานำทางจังได มาคู่มือบ่เห็นเอามา
เออบ่เห็นมันมีหมาอะไรนั่นเหรอแม่เจ้าคือเดียวมา
งึดหลาย
อันเว้าอยู่นี่เจ้าทั่วข่อยบอกข่อยมาหยังแม่นี่
โอ้ยก็สิบอกมา คุยกันนี่ล่ะ
คุยกันเรื่องหยังล่ะ
ก็เรื่องพ่อมึงนี่ล่ะ
เอา อีพ่อเจ้าเป็นหยังอีก
เฮ้ยจักกูสิเฮ็ดหยัง กูว่าสิเอาเงินไว้ในหันในเกิบหันกูก็เอาไว้อีหลีนั่นล่ะ
โอ้ เว้าอยู่นี่อีแม่เสมาเป็นพยานว่าเงินนั่นป๋าอีพ่อเจ้าว่าข่อยรักมันมานี่
ก็บ่แล้วกูเอาไว้หันละกูเอาไว้ว่าคิดว่ามึงหั่น ยามมาเอามึงก็จกเอาโลดมึงบ่เอาไว้ให้กูหากูอยากซื้ออันนั้นนี่ถังน้ำมันก็แห้งแตก เอาไปแล้วบ่ต้องไว้พอนี่ยามใดก็ได้
นี่หยังวะบ่รู้เรื่องเลยเริ่มสับสนแล้วข่อยเป็นจังได๋ก็แม่เอิ้นมานี่มีหยังเกาะ
ว้ายพ่อมึงหันเสื่องเงินเสื่องคำ
จักสั่นแล้ว
เออ
เมื่อวานก็ไปเสื่องไว้พุ่นรถพุ่น
เออ
มื้อนี้ยังมาเสื่องใต้เกิบอีก
เออ เอาแล้วข่อยไปเกี่ยวหยังแม่บัดนี้นี่
ว้ายพ่อกับลูกมันสิบ่รวมหัวกันอยู่บ่
เว้ย เอาอีกแล้ว อีพ่อแม่
เฮ้ยสิพอจังได๋ กูก็เอาไว้ย่านมึงเอาเนาะมาเพราะว่ากูเสื่องเงินเสื่องคำจังซี่แล้ว
เว้ย เอาแล้วบาดที่นี่ข่อยบ่รู้เรื่องนะแม่เด้อ
ห่วยพ่อมันคือว่าเงินมึงซะนะ
เฮ้ย อีพ่อ
อืม
เจ้ามาโยนขี้ข่อยอีกแล้วเด้อบาดที่นี่
เว้ยกูก็บ่ได้โยนขี้ดอก กูก็ว่าเงินมึงนั่นล่ะเพราะว่าเงินมึงอยู่หั่นเนาะ
เว้ย
ก็เอิ้นลูกมาเป็นพยานนำตัวพ่อเฮ็ดจังซี่
เฮ้ย โอ้ไปอีกแล้วบาดที่นี่อีหลีนี่มาแม่
อีหลีนี่แหล้วเฮ็ดโตซั่วๆ
ไม่หนัง ไม่หนังมือเป็นหนังพ่อ
บ่เป็นหยังละ
โอ้ย
โอ้ยน้องมึงก็ได้ เฮ้ย
อัน
มึงก็บ่รับบ่เดี๋ยวนี้เพราะว่ามึงเอาไปแม่ มึงก็ไปเสื่องไว้อยู่หั่นมึงก็รับเนี่ยไม่เห็นว่าก็ได้อุ้ยเนาะ เจ้กูนบ่รับผู้เดียว
อืม
สิให้ว่าจังไดบาดนี้พ่อกับลูก
โอ้ย หมดก้อนนี่กูนอนอยู่เถียงหน้าอยู่ผู้เดียวเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
ก็จังซั่นแล้ว
งวดนี้สิข่อยนอนอีกโดนมาได้พ่อมานี่
โอ้ย กูก็บ่คิดล่ะว่ามันสิได้เป็นจังซี่เนาะ กูก็ให้มึง้มานอนหน้ากูก็ไปอ้อยพอแห้งแล้วแม่มึงก็ได้บัดนี้แบบว่ามาเห็นเงินอยู่หั่นก็มึงก็เอาให้กูมาไว้ไม่แม่นบ่บ่รถหมู่บ้านนี่ก็ได้
โอ เออแม่ อันเงินอันนั้นเป็นเงินข่อยนั่นละ
เออว่าจังซั่นก็ใครแน่ล่ะบ่
อันข่อยก็ไปหารับจ้างมานั่นล่ะข่อยก็เลยไปเสี่ยงฝากอีพ่อมาไว้ใต้เบาะ
เออ
แม่นบ่แม่นบ่พ่อกับลูกหั่น
แม่นเออแม่นอยู่แม่
เออ
อันมือว่านนี่ข่อยก็เลยให้เล่ามาบอกว่าเอาไปเก็บไปพูดเด้อพ่อข่อยจะตั้ง10ดอกน้ำเจ้าดอกลองแล้วมาใส่เกือบบูดบ่พ่อ
เออกูก็เอาไว้ใส่เกือบบูดหั่นละ
บ่
เออ
แล้วพ่อกับลูกตัวหน้าตัวหลังเฮ็ดบ่ให้แม่ไว้ใจได้
เอาอันนี้ความจริงแม่
โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้อย่ามาซ่าลูกเต้าเถาะ พ่อมันนี่ก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังลูกมันก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังดอกมันอยากได้เงินมันก็เอามาฝากไว้นำพ่อ ข่อยก็ย้านมันเอาไปใช้หมดเนาะ
เจ้าอะไรแห่งเป็นหัวโจก
จังซี่แหล้ว อีหยังก็มาโยนแต่ความผิดให้เจ้าข่อยจักข่อยสิเอาไปหยังเนาะเงินก็ได้
เออรอบนี้นะพ่อกับลูกนะรอดแต่ว่าเที่ยวหน้าอย่าให้จับได้นะ
อืม อืม อืม
อีพ่อแม่
เฮ้ยกูพยายามให้มึงหลับอยู่มึงก็บ่อยากหลับจังซี่แหล้ว
อุ้ยอีหยังกระจกสิมันโยนนี่ข่อยเบิดบ่พอ
โอ้คันกูแก่นี่กูก็แฮง คักกว่ามึงเนาะมึงก็ยังไข้อยู่แล้วมึงเป็นลูก
โอ้ยจังสั่นเลยเฮ็ดหยังมานั่นน่ะมาโยนขี้สิลูกเบิด
เอ้าคันมึงบ่ซอยกูสิเฮ็ดจังได๋ซะมึงก็ยังเอาเงินนำกูไปนำกูอยู่ไปไสกูก็ส่วนอยู่
อย่ามาเว้าเด้อ รอบนั้นข่อยยังบ่ทันคุยกับเจ้าเด้อพอ
รอบไหน
เจ้าเนี่ยไปตั๋วข่อยไปเคลียร์กับอีแม่แล้วอีแม่บ่ได้หัวซ่างข่อยเลยเงิน500นั่น เจ้านั่นน่ะให้ข่อยรับกรรมแทน
โอ้ย คัน มึงบ่รับแทนกูกูสิเฮ็ดจังได๋ซั่นกูก็สิได้เข้าเมื่อบ้านบ่เนาะหาเว้าหลาย
โอ้ นายอีพอสั่งแต่ปัญหาไปแต่ละมือนี่เจ้านี่
มึงอย่ามาเว้าให้กูหลายก็มึงอะไรเป็นตัวสร้างปัญหานั่น
เอา มึงดูเฮารับกรรมแทนยังมาโยนใส่เฮาอีกอยู่
เอ้าก็กูบ่ให้ไปนำเท่าใดมึงก็ยังอยากไปนำอยู่ก็จังซั่นแหล้ว
ปวดหัวนี่อีพอเว้ย นายปวดหัว
โอ้ยกูละเงิดหลายจังซี่แหล้ว ให้เว้าปานใด มือคิดอยู่ปานใดกันมันก็ยังบ่อยากหลับอยู่คันซั่นมันก็ ห้วย ค้อนมันแฮงอยู่ในมือซ้ำ โอ้ย เนาะโพดแล้วลูกเมียก็ได้ลูกก็บ่อยากรับเมียก็มีแต่สิขาที่แกงเอาเค้นเอาให้ได้ เฮ้ย เขาปัดแฮงอยากให้กูซื้อของขวัญไปให้อยู่กูก็งึดหลายเนาะ ไปหาใหม่ก่อนดอก กูต้องเชื่องเอาให้ได้